อนุทินจะต้องออกมาคุยโม้โอ้อวด ว่าเก่ง สั่งพรุ่งสั่งวันนี้งานเสร็จตั้งแต่พรุ่งเมื่อวานประดิษฐ์คำมาประดิษฐ์คำมาที่มันไม่เคยมีที่ไหนที่มันเป็นไปได้ แล้วแค่มันพูดมันก็โม้โม้อย่างที่ชนิดที่ว่าแม่งนะหมาก็นะยังหัวเราะเลย มีที่ไหนล่ะสั่งงานวันนี้เสร็จพรุ่งนี้พ่อโคตรพ่อโคตรแม่งไอ้โคตรปู่มึงด้วย นะจนมาถึงมือตัวมึงเนี่ยนะ หรือว่าใครก็ตามเนี่ยนะ มันมีที่ไหนในโลกนี้ ที่สั่งงานให้ทำวันนี้แต่ว่าเสร็จตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยมันไม่มี แต่วันนี้เนี่ยนะมาทำเป็นคุยโอ้อวด และแถมมาโม้อีก นะ และเป็นไงล่ะครับ ประชาชนวันนี้เนี่ยนะเสียงที่สะท้อนออกมาสื่อต่างๆที่สะท้อนออกมาเนี่ยมันเป็นไง นายก วันนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่มีสมอง คิดแก้ปัญหา ครับไอ้นี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมบอกว่าผมเขียน ผมเขียนคำแถลง ไว้ให้ล่วงหน้าได้เลยว่าจะแถลงแนวไหน ข้อที่สองก็คือจะบอกว่า จะบอกว่าเรา ได้สั่งการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจัดการแก้ปัญหาแล้ว ท่านจำได้ไหมทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องนะสแกมเมอร์เรื่องคอลเซ็นเตอร์ พอเขาถามพอสื่อถามพอใครไปจี้ เขาบอกเขาตั้งกรรมการแล้ว แค่ตั้งกรรมการแล้วเนี่ยถือแบบนี่คือการทำงานนี่คือความสำเร็จครับนี่คือนะนี่คือเนื้อหาของอนุทิน นี่คือเนื้อหา นะของนายกนะเทพอุ้มสมคนนี้ มีปัญหาอะไรปั๊บ นะไม่ต้องทำอะไรครับ ตั้งกรรมการ และวันนี้ไอ้เพราะที่ให้ตั้งกรรมการนี่แหละครับ <coughs> ที่มันจะตีกันตายที่มันจะทะเลาะกันตายที่แทบจะต้องวางมวยกัน เพราะมันตั้งกรรมการและไอ้เพราะที่ตั้งกรรมการอย่างนี้นะครับ ไอ้แบบตั้งกรรมการเป็นแค่ตั้งกรรมการแต่ไม่มีสมองบริหารจัดการ นะครับท่านผู้ฟัง ไม่มีการบริหารการจัดการที่ถูกต้องตั้งแต่กรรมการขึ้นมาเพื่ออะไรสร้างภาพ เห็นไหมมีกรรมการคราวนี้มีกรรมการสามชุดสี่ชุดห้าชุดเต็มไปหมด แต่ ผลจากที่ตั้งกรรมการเนี่ยมันยิ่งเละกว่าอีก นะครับ นี่คือข้อที่สอง ประการแรกข้อที่หนึ่งนะ รัฐบาลนี้จะต้องโชว์ออฟ บอกว่าข้าเก่ง บอกว่าข้าเก่งข้านี่ทำงานเป็นทำงานเก่งทำงานไวนะสั่งวันนี้ เสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้ นะแล้วก็ยกตัวเองยกหางตัวเองไม่มีใครยกหางให้คนด่าทั้งบ้านทั้งเมือง บอกว่านะเอาอยู่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวสองวันน้ำก็ลดแล้วเราจัดการได้ สั่งทุกอย่างสั่งทุกหน่วยงานไปแล้วเอาอยู่ และก็ไอ้เจ้าหน้าที่ไอ้ รัฐบาลท้องถิ่นก็เหมือนกันไม่ว่านายกเทศมนตรี นะเทศบาล ก็บอกว่าเอาอยู่ให้เชื่อฝีมือการบริหารการจัดการของเทศบาลเถอะ ไม่ต้องหนีไม่ต้องย้าย และเป็นไงล่ะครับ ทั้งรัฐบาลนะทั้งรัฐบาลกลางทั้งรัฐบาลท้องถิ่น ประกาศว่าเอาอยู่ไม่มีปัญหา ไอ้นายกรัฐมนตรี ที่เฮียอุ้มมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่เขาเรียกว่าเทพอุ้มสมผมไม่เรียกว่าเทพอุ้มสมหรอกผมเรียกว่าเฮียอุ้มมานะ ไอ้ไอ้นายกที่เฮียอุ้มมาเขาบอกว่าข้าเก่งนะกูสั่งการไปแล้วทุกอย่างเรียบร้อย นะ เอาอยู่ไม่มีปัญหา ครั้นไอ้นายกนะ ไอ้นายกเล็ก ไอ้นายกเล็กก็ออกมานะคุยโม้โอ้อวด หาเสียงกันขึ้นมาเลย ในขณะที่ต้องคิดแก้ปัญหา นะกลับมาบอกว่าไม่ต้องห่วงเอาอยู่และเป็นไงล่ะมึงเอาอยู่เอาอยู่ตอนนี้สามร้อยกว่าศพแล้ว แล้วชิบหายทั้งนะทั้งภาคใต้วันนี้นะเพราะความว่าเอาอยู่ของพวกมึงเอาอยู่โดยที่ไม่ได้ใช้ความรู้บริหารจัดการเอาอยู่ด้วยการแค่ตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วก็ให้มาแถลงข่าวแล้วก็ลงไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์กัน นะ นี่นะครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้ หายนะ มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติอย่างเดียวครับ ภัยธรรมชาตินั้นนะ นะครับ มันเป็นภัยธรรมชาติ ที่ นะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราโทษใครไม่ได้ครับ นะ ไม่ว่าใครจะมาเป็นนายก ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล ภัยธรรมชาติเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครหรอกครับ สมัยทักษิณสมัยยิ่งลักษณ์สมัยอุ๊งอิ๊ง ก็มีภัยธรรมชาติเกิดขึ้น นะครับและวันนี้ก็มีภัยธรรมชาติ อย่าไปบอกว่าพออนุทินนะบางคนก็มานะส่งข้อความมาหาผมเยอะ บอกว่าตั้งแต่อนุทินขึ้นมาเนี่ย นะ มันเหมือนกับเป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะ ที่มันทำให้เกิดอาเพศวิปริต นะพอเข้ามาปั๊บก็แผ่นดินถล่มธรณีสูบว่าอย่างนั้น นะ สูบโรงพักไปสัญลักษณ์โรงพักก็คือตำรวจและวันนี้ตำรวจ ที่นะเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกสีเทา ซึ่งเป็นน้องชายของราชเลขาสถิตพงศ์สุขวิมลที่ต้องออกชื่อจริงนามสกุลจริงเพราะมันเป็นความจริงและก็ตามที่มีข่าวทั่วไปแล้วก็บิ๊กโจ๊กนะบิ๊กโจ๊กและก็อัจฉริยะมันก็กำลังมาแฉอยู่พร้อมกับเจ้าแม่นะเว็บพนันเขาก็ออกมายืนยันอยู่ ลักษณะที่ธรณีสูบ จนโรงพักหรือว่า ตำรวจเนี่ยนะครับต้องจมธรณี ชาวบ้านเขาอธิบายในลักษณะความเชื่อของเขาว่า เพราะมันเลวมันชั่วอย่างนี้แหละมันถึงต้องถูกธรณีสูบ ไอ้ผมไม่ได้คิดแบบชาวบ้านครับ แต่ชาวบ้านเขาบอกนี่แหละตั้งแต่มันเกิดมาเนี่ยนะ มาถึงก็ธรณีสูบนะ แล้วก็นะครับ วันดีคืนดียังไม่ทันทำอะไรเลย มันไม่ได้บอกประชาชนเลยมันปิดเงียบเลย ไปยกแร่แรเอิร์ธ ซึ่งมันมีมูลค่ามากกว่าทองคำอีกนะ ไปให้กับอเมริกา โดยที่หลอกประชาชนไม่ได้บอกประชาชนเลย นี่แหละครับท่านผู้ฟัง นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็เห็นอยู่แล้วว่านะ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยย้ายข้าราชการไป นะร้อยกว่าคนแล้ว นะสื่อเงียบจี นะครับไอ้สลิมเงียบจี ไอ้ส้มเงียบจี อมสากแดกกล้วยกันไป ย้ายข้าราชการไปร้อยกว่าคน นะ แล้วก็ บีบพยานหัวสวให้กลับคำให้การ แล้วก็นะล้างคดีเขากระโดง แล้วก็กำลังดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งกรรมการองค์กรอิสระทั้งหมดที่เป็นของน้ำเงิน นะ ย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ นะที่คุมคดี นะ อ้างยี่ซ่องโจรหัวสว ทำทุกอย่างล้วนแต่เป็นเรื่องอัปรีบัตรสีบัตรเถลิงทั้งนั้น นะครับท่านผู้ฟัง พอมาถึงเรื่อง นะพอมาถึงเรื่องชายแดน ก็ไปงุบงิบงุบงิบ ปล้ำแต่จะเปิดนะปล้ำแต่จะเปิดอย่างเดียวถ้าไม่มีประชาชนทักท้วงแม่งก็เปิดประเทศไปให้เขมรแล้ว นอกจากนั้นแล้วไอ้รองนายกปากหมา แม่งก็ออกมาบอกว่า ไอ้รัฐบาลอนุทินเนี่ย ไอ้รัฐบาลเนี่ยนะมาเห็นไหมสงบศึก ทหารไม่ตายขาไม่ขาด หลังจากพูดจบ ทหารก็โดนระเบิดขาขาดเป็นรายที่แปด แม่งก็เงียบเป็นเป่าสากอมสากอีก จนกระทั่งน้ำท่วม น้ำท่วมก่อนหน้าน้ำท่วมที่นี่ ชาวบ้านแถวอยุธยาอ่างทองก็เดือดร้อน ไอ้นี่ก็ไปมัวแต่ไปเป่าเค้กอวยพรนะเนวินกันอยู่ ไม่ได้ไปดูแลชาวบ้านเลย จนชาวบ้านเนี่ยเขาต้องนะตะโกนด่าตะโกนสาปแช่งกันมา เอา ไม่กี่วัน น้ำท่วมปักใต้ น้ำท่วมหาดใหญ่ คุยโม้โอ้อวด ฉันบินลงไปดูแล้วแม่งไปผัดกับไปผัดกับข้าวไปผัดนะมาม่า ถ่ายรูปมาโชว์ แล้วก็บินกลับมา เพราะว่าไม่ได้รู้หาอะไรเลย นะ ไปถึงไอ้ที่ท้องถิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวน้ำลดแล้วเนี่ย ก็รีบจริงออกมาแถลงข่าวว่าไปจัดการแล้วสั่งการเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างดำเนินการไปได้ดีเอาอยู่ ปรากฏว่าพอวันที่สอง น้ำมาตอนกลางคืน ชิบหายทั้งหาดใหญ่จมทั้งหาดใหญ่ นี่แหละครับนำมาสู่ชาวบ้านต้องตายกันไปนะเป็นร้อยๆคน พี่น้องชาวบ้าน เขาเดือดร้อน